สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเครื่อง HP Smart Tank 580 นะครับ HP Smart Tank 580 นะครับ เครื่องขึ้นไฟสีส้มกระพริบนะครับผม แจ้งเตือนนะครับตลับสีมีปัญหานะครับผม เดี๋ยววันนี้เราพามาดูวิธีแก้ไขนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีเปลี่ยนตลับนะครับผม ง่ายๆนะครับผมก็ให้เราสั่งซื้อ ชุดตลับหมึกมานะครับผมก็จะมาแบบกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้สีก็เบอร์ตามนี้เลยนะครับ ดำก็จะเบอร์ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับพอเราได้ ชุดตลับมาแล้วนะครับ ชุดหัวพิมพ์นะครับ เราก็ถอดจุกสีส้มออกนะครับ แล้วก็ ฉีก นี่นะครับ ไอตัว พลาสติกนะครับออกเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราเตรียมหัวพิมพ์ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดฝานะครับ เปิดฝาเครื่อง ลงมานะครับผม หัวพิมพ์มันจะเลื่อนออกมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เรากด เนี่ยครับ มันจะเห็นไหมครับ ตัวฝาครอบสีฟ้านะครับ กดลงหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ทำการกดหัวพิมพ์ออกเลยนะครับผม นี่ครับผม สีก็คืออยู่ซ้ายมือนะครับ สี ดำอยู่ขวานะครับ ส่วนตัวใหม่เราก็เสียบเข้าไปให้ตรงๆนะครับ ดันนะครับ ดันให้เข้าล็อกนะครับ ดันแรงๆให้เข้าล็อกนะครับผม ตัวสีดำก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับผม พอเราดันเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดฝาลงนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ปิดฝาครอบเข้าไปนะครับผม นี้มาดู หน้าจอเครื่องของเรานะครับ นะครับรอสักครู่นะครับ ต่อไปนะครับให้เรากด ไปที่ ปุ่มกากบาทนะครับผม ที่มันขึ้นสีแดงนะครับ ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ประมาณ5 วินะครับผม นี่ก็รอนะครับ นี่นะครับผม ก็ รอประมาณสัก1นาทีถึง2นาทีนะครับผมเครื่องมันก็จะ ขึ้นหน้าตา ปกตินะครับผม กรณีถ้าเครื่อง ปริ้นกระดาษออกมา แบบนี้นะครับ กรณีเรา ถ้าปิดเครื่องเปิดใหม่ ถ้าเครื่องปริ้นกระดาษออกมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา นำกระดาษนะครับ ใส่ ชุดสแกนเรานะครับ ก็คือ ดูที่รูปนะครับ เขาบอกให้เอา ฝั่งที่ มี นี่นะครับ ฝั่งที่ เป็นรูปเครื่องปริ้นนะครับ ให้เอาไว้ ฝั่งทางด้านหน้านะครับผม แบบนี้นะครับ ฉีดฉีดฉีดแบบนี้ ฟ้าฟ้า เป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ไว้แล้วก็กดถ่าย เอกสารหนึ่งครั้งนะครับผม ให้เรากด ปุ่มขาวดำนะครับ แล้วก็รอนะครับผม นะครับ พอรอประมาณ2นาทีนะครับ พอเครื่องมันสแกนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตา นี่นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาหน้าปกตินะครับ เราก็ลองปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ พอเราปิดเครื่องเปิดใหม่แล้ว เครื่องมัน ขึ้นมาใช้งานได้ก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนการ ติดตั้งหัวพิมพ์นะครับผม รอสักครู่นะครับ นี่ครับผมก็ ขึ้นมาปกติแล้วนะครับผม ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่ เจอนะครับ เครื่องฟ้องกระพริบไฟสีส้มแล้วก็ขึ้น เป็นรูป3จุดหรือว่า1จุดอยู่ตรงนี้นะครับ มี3จุดแล้วก็1จุดนะครับ ก็สั่งซื้อตลับมานะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ผมก็ยังไงก็ลองดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ